สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนผักหน้าร้านข้างร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงนะคะที่เราลงไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทันได้กินหรือเปล่านะคะเพื่อน เราก็จะมีเพื่อนบ้านมาอยู่นะคะ เขาก็จะมาเปิดร้านนะคะเพื่อน บางคนเขาก็บอกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นร้านขายแอร์ เราก็ไม่ได้ถามเขานะคะ สวนผักข้างร้านตรงนี้นะคะ เราก็จะรื้อออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะคะ แต่เราก็ปลูกผักนานแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสนะคะ ที่เราเพิ่งลงนะคะ อันนี้ก็เป็นไดโนเคลนะคะ ที่เราได้ตัดยอดเขาไปกินนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรื้อออกนะคะเพื่อน กำลังแตกแขนงเลยนะคะ ผักคะน้า กะหล่ำดาวนะคะ ผักกาดขาวปีนะคะ ต้นมะม่วงที่เขาขึ้นมาเองนะคะ ผักปังเราก็จะเอาใส่ในกระถางนะคะ แล้วก็จะเอาไปไว้ที่หลังร้านบ้าง แล้วก็วางที่หน้าร้านบ้างนะคะ ต้นเผือกนะคะ ขึ้นช่ายเราก็เพิ่งลงนะคะเพื่อน วันนี้ก็เอาสวนผักข้างร้านมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ